ฮะ
ตอนนั้นเราเห็นที่ปรานบุรีใช่ไหม
เออ
เห็นมันเยอะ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 เลย
ปูดาบ
น้ำมันแห้ง
ปูก้ามดาบ บ้านสลักคอก แจวเรือ
น้ำเยอะดี
ชมธรรมชาติยามเช้า วันที่สอง มกราคมสองห้าหก ห้านู่นสองลำ
โน่นโน่นโน่นมาแล้วโน่นมาแล้วโน่นกลับแล้ว
ฮะ
โน่นแล้วมันก็กลับแล้ว
เฮ้ยมีก่อนเราอีกเหรอ
นี่ไง
อ้าวเรารอบแรกไม่ใช่เหรอ รอบแรกกี่โมงพี่ แปดโมงเนี่ยแสดงว่าเรามาช้า
เขามาถึงเขาก็ได้ลงเลย
บ้านสลักคอกนะ เนี่ยแจวมาตั้งแต่แปดโมงอ่ะเนี่ยนู่นว่าลำนู้นพี่สาว กับหลาน
โอ้ยตั้งสองลำลำแล้ว
โอ้ยสวยมากเลยว่ะ
โอ้ยนี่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 ช่วงโค้งออกทะเลนี่นี่นี่
บรรยากาศ บรรยากาศสุดยอดเลย
นี่ โอ้ย
โอ้ฝั่งนู้น ภูเขาฟูจิ นี่เหมือนภูเขาฟูจิเลยฝั่งนู้นน่ะ อ้าวนู่นไปนู่นแล้ว มะละกอแขกดำ ซื้อจากตลาดน้ำดอนหวาย กิโลละแปดสิบบาท ซื้อมาเมื่อวานนี้ห้ามกราสองห้าหกแปด ห้ากิโล สี่ร้อยบาท แปดห้าสี่สิบ สี่ร้อยสิบบาทด้วยแหละเมื่อวานเนี้ย นี่แตงโมลูกละร้อยสี่สิบซื้อจากมหานาค ฝรั่งปลูกเอง แอปเปิลเขาให้มา จากธนาคารไทยพาณิชย์
อันนี้ยังไม่ได้นี่เลย
เนี่ยนุสลา
มะปรางยังไม่ได้ปอก
เนี่ย มะละกอซื้อมาบอกจะเอาเม็ดปลูกเอาเม็ดที่ไหนอะ ฮะเอาที่ไหนอะมันไม่มีเม็ดเลยอะ
ไม่มี
แขกดำของแท้ต้องไม่มีเม็ดนะ ถ้าผลิต ถ้าเม็ดมันพันธุ์มันผลิตมาจากที่เขาซื้อมาเป็นทองซองอ่ะ มันบังคับให้ไม่มีเม็ดนะ
ถ่ายอะไรแหกแหกดูก่อนเลยโอ๊ย
นี่มะปรางหวาน
จับขึ้นมานี่
โลละร้อยหกสิบ
เฮ้ย
ซื้อมาเมื่อวานสองโลกว่า มะปรางหวานนะ ซื้อจากตลาดน้ำดอนหวาย แต่เขาบอกปลูกที่จังหวัดนครนายกนะน้องชายเขาปลูก ผมซื้อประจำเจ้าเนี้ย มะยงชิดเคยซื้อโลละสี่ร้อยอ่ะ เจ้าเนี้ย ที่ดอนหวายนะจะแพงมาก นี่โลละร้อยหกสิบเนี่ย หัวสองหัวสอง มีหนังสือแต่งตั้งอย่างเป็นทางการเหรอ
ท่านดาวแบนมาบอกให้เปิด เนี่ยท่านดาวท่านตันท่านดาวท่าน
แล้ว
มิ้ง
อะไรจ้ะ
หาอะไรกะเออจะทำอะไรกะ แม่ทำอะไรกะ
รับศีล
เลยรับศีลไงรับศีล
อ่าวันนี้พระมาแล้วสามลูก
เออ
รับศีลอย่าเกี่ยวพระ
เออ นะรับศีลปีใหม่
เออ
อยู่อีกห้าปี
เก้าสิบห้า
จะเก้าสิบหกแล้ว
นี่ไงเออ
เออ วางไว้ก่อนเออเอาใส่ใส่ใส่จานไว้ใส่ ใส่ถาดอะไรไว้ก่อน ใช่แล้วขอศีลเหรอ
เออพี่โนนมาขอศีล
เออต้องขอศีลหน่อย
เออไอ้พี่โนนขอไม่ได้
อืมเออ
เอาเอาโทรศัพท์มาเดี๋ยวถ่ายให้
เออ
ฮะ
อืม
แขก แขก แขกขอ
<laughs> เดี๋ยวขอศีลเลยเออ เดี๋ยว
ให้ไอ้เช้าฉันข้าวก่อน
ให้พระฉันข้าวก่อนใช่ไหม
ไอ้ฉันฉันมาแล้ว
อ๋อให้พระฉันข้าวก่อน
รับศีล
ขอให้พระฉันข้าวก่อน
แม่รับศีล พนมมือ
เออพระ พระฉันที่วัดแล้ว
ฉันมาแล้ว
เดี๋ยวเพลไปถวายปิ่นโตอีก
ยังไม่เป็น
แต่มีปิ่นโตใส่ไว้แล้วจะไปเพลไง
เออจะไปวัดอ่ะ
จะไปวัดไง เออเอาอะไร เร็วขอศีลได้ไหม ขอศีลได้ไหม
ได้ก็เก่งอะสิ
เอาพี่นุชพี่นุชขอ